คนชอบกินเส้นเล็กมากอะต้มยำอร่อยมากเลยสั่งต้มยำเลยอะอร่อยมากคือแบบเกี๊ยวทอดหมูเด้งอร่อย
ฉันอยากเล่นขายของว่ะ
เพิ่งทอดมาเลยถูกปะ
คนชอบกินเส้นเล็กมากอะ อร่อยเลยต้มยำอร่อยมากเลยสั่งต้มยำเลยอะ อร่อย
ต้มยำนะ
เส้นจะหนึบไม่หนึบ รีวิวแบบของจริง
ได้ไหมคะ
อร่อย
เลิศเลยไหม
อร่อยเลยต้มยำอร่อยมากเลยสั่งต้มยำเลยอะ อร่อย
ต้มยำลองเกี๊ยวดิเกี๊ยวสับ
อร่อยมากคือแบบเกี๊ยวทอดหมูเด้งอร่อย เกี๊ยวทอดหมูเด้งอร่อยมาก อร่อยมาก เนี่ย เกี๊ยวทอดหมูเด้งอร่อยมาก
ฉันอยากเล่นขายของว่ะ
เพิ่งทอดมาเลยถูกปะ คือได้ เพิ่งทอดมาเลย
คือรู้เลยว่าร้อน
ร้อน
เกี๊ยวทอดหมูเด้งคืออร่อยมากพิกัดนะคะศรีอยุธยาซอย 11 ค่ะ
เลิศ
ใครอยู่แถวนี้ก็คือมากินได้เลยอร่อย
ลอดช่องก็น่ากินนะ